สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับแอนกินไรดีครัวบ้านๆนะคะ วันนี้หนูไม่ได้มาทำอาหารค่ะ แต่หนูจะชวนเพื่อนๆพี่ๆมาทานขนมกันนะคะ ขนมอันนี้ก็จะเรียกกันว่าขนมถั่วตัดนะคะ ซึ่งมีรสชาติที่หวานอร่อยมากค่ะ เพื่อนๆพี่ๆมาทานพร้อมกันนะคะ ของหวานอร่อยๆเลยค่ะวันนี้ กว่าจะมาเป็นขนมถั่วตัดให้เราท่านๆทานได้ ทุกวันนี้ก็ยากมากเลยนะคะ ต้องผ่านกรรมวิธีมากมายค่ะ กว่าจะมาเป็นขนมที่สำเร็จรูป และสีสันน่าทานอร่อยแบบนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักถั่วลิสงกันค่ะพี่ๆ โดยส่วนใหญ่ถั่วลิสงนะคะ ก็จะชอบดินที่มีลักษณะร่วนปนทรายนะคะ ดินเหนียว ดินร่วน ดินทั่วไป สังเกตง่ายๆก็คือ ต้องมีการระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ได้รับอากาศที่ถ่ายเทมากที่สุดค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ของดินก็ควรอยู่ในระดับปานกลางนะคะ มีอินทรีย์วัตถุไม่น้อยกว่า 15% มีความเป็นกรดด่างที่ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 เท่านั้นนะคะพี่ๆ และระดับหน้าดินก็จะลึกอยู่ที่ประมาณ 30 เซนติเมตรนะคะ ส่วนลักษณะของต้นถั่วลิสงนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ ก็จะเป็นพืชล้มลุกเนื้ออ่อนนะคะ เป็นพุ่มเตี้ย ส่วนลำต้นก็จะราบไปกับพื้นดินนะคะ ใบก็จะประกอบไปด้วยใบย่อยค่ะ ดอกขนาดเล็กมีสีเหลือง เมื่อผสมเกสรแล้ว ก้านรังไข่แทงลงพื้นดินค่ะ ส่วนฝักก็เจริญอยู่ใต้ดินนะคะ แต่ละฝักก็จะมีเมล็ดประมาณ 1-5 เมล็ดนะคะ แล้วก็ฝักยาวประมาณ 2-4 เซนติเมตรค่ะ เปลือกนอกก็จะมีสีน้ำตาลอ่อนค่อนข้างหนานะคะ ผิวขรุขระ เปลือกหุ้มเมล็ดก็จะมีสีน้ำตาลหรือสีม่วงค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทราบไหมคะว่าถิ่นกำเนิดของถั่วลิสงอยู่แถวทวีปไหน ถ้าเพื่อนๆพี่ๆยังไม่ทราบ เดี๋ยวหนูจะหาข้อมูลมาให้นะคะ ถิ่นกำเนิดของถั่วลิสงนะคะ ดั้งเดิมก็จะอยู่ในทวีปอเมริกาค่ะ เขตร้อน ซึ่งปัจจุบันถูกนำไปปลูกในประเทศเขตร้อนทั่วโลกเลยนะคะ แล้วก็เป็นพืชตระกูลถั่วที่ปลูกกันมากที่สุด รองจากการปลูกถั่วสีเหลืองนะคะ ในประเทศไทยสันนิษฐานว่าถั่วลิสงเข้ามาในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ เป็นราชธานี หลังจากมีการติดต่อกับชาวตะวันตกแล้ว ถั่วลิสงนับเป็นถั่วยอดนิยมของไทยเลยทีเดียวค่ะ ส่วนของถั่วลิสงที่เรานำมาประกอบอาหารทำอาหารกันนะคะ พี่ๆ ก็จะเป็นส่วนเมล็ดค่ะ โดยเฉพาะที่เป็นเมล็ดที่แก่ค่ะ เราก็จะนำถั่วลิสงนำมาต้มทั้งฝักที่คนไทยคุ้นเคยกันสุดๆเลยนะคะ พูดถึงว่าถั่วลิสงถ้าเรานำไปอบทั้งฝักก็สามารถเก็บไว้ได้นานมากเลยนะคะ แล้วก็กรอบด้วยค่ะ ส่วนเมล็ดถั่วลิสงที่เอาเปลือกออกแล้วนะคะ พี่ๆ ก็นิยมนำไปคลุกกับเกลือกินเป็นอาหารว่างค่ะ หรือไม่ก็นำไปประกอบอาหารต่างๆ ได้มากมายเลยนะคะ เช่น ไก่สามอย่างที่ประกอบไปด้วยกุ้งแห้ง ตะไคร้หั่น แล้วก็ถั่วลิสงคั่วค่ะ ก็ถือว่าเป็นอาหารต้นตำรับของไทยที่เก่าแก่แล้วก็มีชื่อเสียงมากเลยนะคะ แล้วก็อาหารยอดนิยมต้นตำรับอันดับหนึ่งของคนไทยอะนะคะ ก็คงจะหนีไม่พ้นส้มตำค่ะ ซึ่งถั่วลิสงคั่วก็เป็นส่วนประกอบสำคัญของส้มตำเลยทีเดียวนะคะ จนอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเครื่องแสดงความแตกต่างระหว่างส้มตำไทยของภาคกลางนะคะ กับส้มตำทางภาคอีสานนะคะ ส่วนอาหารที่ใช้ถั่วลิสงป่นปรุงมากที่สุดนะคะ ก็จะเป็นอาหารจำพวกประเภทยำต่างๆค่ะ เช่นยำเนื้อ ยำแขกก็คือยำไทยอะนะคะ ยำหัวปลีเผา ยำตับหมู ยำเปลือกกระท้อน ยำมันแก้ว ยำส้มโอ หรือว่ายำชมพู่อ่อน ยำมะม่วง แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะคะ ถั่วลิสงสามารถทำอาหารได้หลายอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็ถั่วลิสงก็สามารถทำเครื่องจิ้มได้ด้วยนะคะ ที่มีส่วนผสมของถั่วผสมด้วยก็คือพวกน้ำจิ้มหมูสะเต๊ะ น้ำจิ้มมันทอด เผือกทอด หลนถั่วลิสง น้ำพริกเผาทรงเครื่อง น้ำพริกถั่วปลานึ่ง อะไรประมาณนี้ค่ะ อาหารประเภทนี้ก็จะมีส่วนผสมของถั่วผสมอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีพวกยำแหนมสดด้วยนะคะ ที่มีส่วนผสมของถั่วนะคะ แล้วก็ยังมีแหนมปลา หมูแหนม ส่วนถั่วลิสงดิบทั้งเมล็ดก็นำมาต้มกับกระดูกหมูได้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นกับข้าวจากถั่วลิสงที่รู้จักกันดีอีกต้นตำรับหนึ่งนะคะ สำหรับของหวานจากถั่วลิสงที่ชาวไทยคุ้นเคยกันนะคะ ก็คือถั่วตัดที่หนูนั่งทานอยู่นี่ค่ะ คือถั่วตัดซึ่งใช้ถั่วลิสง แล้วก็น้ำตาลเคลือบ หรือว่าจะเคลือบช็อกโกแลตได้ก็ได้นะคะ เม็ดถั่วลิสง เม็ดถั่วลิสงก็สามารถนำไปทำเนยได้ด้วยนะคะ หรือสกัดน้ำมันไปทำเนยเทียมก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงประโยชน์ด้านต่างๆของถั่วลิสงกันนะคะพี่ๆ ถั่วลิสงก็ช่วยบำรุงกำลังนะคะ บำรุงไขข้อ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เพราะว่าเนื่องจากเมล็ดถั่วลิสงมีน้ำมันอยู่มากเลยนะคะ ซึ่งใช้สกัดน้ำมันได้ ก็จะได้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง ก็เรียกว่าน้ำมันถั่วลิสง ซึ่งสามารถใช้แทนน้ำมันมะกอกได้ ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมปั่นได้ อุตสาหกรรมสบู่แชมพู แล้วก็ทำเป็นตัวละลายในยาชนิดฉีดด้วยค่ะ กากถั่วลิสงที่เหลือจากการสกัดน้ำมันใช้ทำอาหารสัตว์ได้ด้วยนะคะ ส่วนลำต้นและก็ใบเป็นอาหารสัตว์เคี้ยวเอื้อง เช่น พวกวัว แพะ แกะ เปลือกฝักถั่วลิสงก็สามารถทำปุ๋ยได้นะคะ หรือใส่กระถางต้นไม้ จะช่วยให้มีความชุ่มชื่นแล้วก็เป็นปุ๋ยได้ด้วยค่ะ จากเรื่องราวที่ได้กล่าวมาของถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงที่นำมาเสนอนี้จะเห็นได้ว่าถั่วลิสงเป็นพืชที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์มากๆเลยค่ะ ทั้งทางด้านอาหารแล้วก็อุตสาหกรรมการเกษตรนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมในระดับโลก นับเป็นพืชที่เป็นของขวัญอันทรงคุณค่าของธรรมชาติอีกชนิดหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งชาวไทยน่าจะช่วยกันใช้ประโยชน์ให้สมกับคุณค่าที่มีอยู่นั้นๆนะคะ ขนมถั่วตัดก็เป็นขนมหวานที่เคี้ยวเพลินมากเลยค่ะพี่ ทานได้ทุกเพศ ทุกเวลา ทุกวัย ทำก็ง่ายด้วยนะคะ ง่าย ทำจากแบะแซค่ะ ขนมสีน้ำตาลทองที่หน้าตาชวนรับประทานอย่างนี้นะคะ ซึ่งเรียกว่าขนมถั่วตัดค่ะ มีส่วนผสมหลัก ก็จะมีส่วนผสมหลักที่ทำมาจากถั่วลิสงนะคะ ที่นำมาผสมปรุงกับน้ำตาลปี๊บด้วยค่ะ แล้วก็แบะแซ ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ช่วยประสานให้เกาะตัวกันนะคะ เมื่อนำมาผสมกันแล้วก็ออกมาแล้วทำให้รสชาติหวานอร่อยกรอบเคี้ยวเพลินๆเลยค่ะ ซึ่งจึงทำให้ถั่วตัดก็เป็นขนมอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ซึ่งเมนูถั่วตัดนี้เองก็ยังได้รับความนิยมในต่างประเทศด้วยนะคะ โดยมีวิธีการทำที่แตกต่างกันออกไป เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ ว่าการทำขนมถั่วตัดต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีแบะแซนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวอะนะคะ แล้วก็ถั่วลิสงที่เลาะเปลือกแล้วนะคะ แล้วก็ใช้งาขาวคั่วน้ำเปล่า เดี๋ยวเรามาเริ่มทำถั่วลิสง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำถั่วตัดไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็นำถั่วลิสงลงไปคั่วในกระทะนะคะ ถ้าหากมีเปลือกก็ให้นำเปลือกมาคั่วแล้วร่อนเปลือกออกในตะแกรงนะคะ คั่วจนถั่วเป็นสีเหลืองแล้วก็พักไว้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำเปล่า แล้วก็แบะแซนะคะ เคี่ยวจนเดือดปุดๆ เลยนะคะ เดือดปุดๆ เลย แล้วก็นำงากับถั่วลิสงใส่ลงไป แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆ จนเหนียวได้ที่นะคะ เมื่อเรากวนทุกอย่างได้ที่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเทลงใส่ถาดที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้เข้ากันเป็นแผ่นบางๆ นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ ตรงนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ แล้วก็นำถั่วลิสงที่ออกมาเป็นแผ่นๆ นำมาตัดเป็นชิ้นๆ พอสวยงามค่ะ เท่านี้เราก็ได้ถั่วตัดที่กรอบๆ แล้วก็หอมหวานแสนอร่อยแล้วค่ะ หนูก็ทานไปได้สักพักใหญ่แล้วนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ มาทานขนมพร้อมกันนะคะ ถั่วตัดที่แสนอร่อย หอม หวาน กรอบมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ หิวขนมหวาน มาทานเป็นเพื่อนหนูได้นะคะ พูดถึงว่าถั่วลิสงก็สามารถนำไปทำถั่วลิสงได้นะคะ ใครชอบกินถั่วลิสงบ้าง ยกมือขึ้นค่ะพี่ๆ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำถั่วลิสงต้มกันนะคะ ถั่วลิสงต้มส่วนผสมก็จะมีถั่วลิสงดิบนะคะ แล้วก็มีเกลือ 1 ช้อนครึ่งที่เป็นช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเปล่าประมาณ 3 ถ้วยค่ะ การทำก็คือเราก็ล้างทำความสะอาดถั่วลิสงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เทใส่ลงหม้อค่ะ ก็ใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ เปิดไฟพอน้ำพอเดือด ตั้งน้ำพอเดือด ก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ หลังจากนั้นก็นำมาตักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ เราทำเพียงเท่านี้เราก็จะได้อาหารว่างที่แสนอร่อยแล้วค่ะ ถั่วลิสงต้มอร่อยๆ เลยค่ะ ทำง่ายๆ เองนะคะ ส่วนอีกเมนูหนึ่งเพื่อนๆ พี่ๆ อยากทานไหมคะ ถั่วลิสงคั่วค่ะ เราก็นำถั่วลิสงนะคะ แล้วก็ใช้เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ วิธีทำก็คือตั้งกระทะให้ไฟ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ใช้ถั่วและก็เกลือลงไปคั่วในกระทะ คั่วไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยนะคะ จนรู้สึกว่า จนเรามีความรู้สึกว่าถั่วเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ แล้วก็เปลือกร่อนออกมาจากเมล็ดถั่วนะคะ เราก็สามารถปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นลงนะคะ เทใส่ภาชนะ ใช้มือบีบขยำถั่วเบาๆ ให้เปลือกมันร่อนออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เขย่าเบาๆ เพื่อฟัดเปลือกถั่วออกนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ถั่วลิสงคั่วหอมๆ อร่อยๆ ไว้เป็นอาหารว่างแล้วค่ะ จะเล่าว่าตอนเด็กๆ อ่ะ หนูกินถั่วลิสงทอดเป็นประจำเลยนะคะ หนูก็ชอบนำมากินกับน้ำพริก หนูกินแล้วมันอร่อยมากเลยค่ะ วิธีการทำถั่วลิสงทอดก็ไม่ยากเลยนะคะพี่ๆ เพียงแค่เรามีถั่วลิสงดิบก็ประมาณ 6 ถ้วย แป้งข้าวเจ้า 2 ถ้วย แป้งมันสำปะหลังประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เราใช้ไข่ไก่ 2 ฟอง น้ำตาลทราย 6 ช้อนโต๊ะ แล้วก็มีเกลือ 1 ช้อนชานะคะ น้ำปูนใสก็อีก 1 ถ้วยค่ะ แล้วเราใช้น้ำกะทิด้วยนะคะ 1 ถ้วย น้ำมันสำหรับทอดด้วยนะคะ แล้วก็พิมพ์สำหรับเอาไว้ทำถั่วทอดด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำถั่วทอดไปพร้อมๆ กันค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ ก่อนอื่นเราก็เตรียมอ่างผสมนะคะ แล้วก็ใส่แป้ง ไข่ น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ค่อยๆ เติมน้ำปูนใสลงไปค่ะ แล้วก็นวดจนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ หลังจากนั้นเราก็เติมกะทิลงไปค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็นำไปกรองด้วยกระชอนถี่ๆ นะคะ หรือว่าเราจะใช้ผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำน้ำมันใส่ลงไปในกระทะหรือว่าหม้อทอดก็ได้นะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็นำพิมพ์ลงไปแช่ในน้ำมันพอร้อนค่ะ แล้วก็นำขึ้นมานะคะ เพื่อทำให้ขนมไม่ติดพิมพ์ค่ะ ถ้าเรานำเอาไปแช่ในน้ำมันที่ร้อนก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เทน้ำมันออกมาค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตักแป้งใส่พิมพ์นะคะ ความหนาหรือความบางก็ตามความชอบเลยค่ะ โดยทั่วไปโรยถั่วลงไปพอทั่วๆ แล้วก็นำพิมพ์ลงทอดในน้ำมันที่ร้อนเลยนะคะ ใช้ไฟปานกลางไปค่อนข้างอ่อนค่ะ พอแป้งสุกก็จะลอยหลุดออกมาจากพิมพ์เองเลยนะคะ ถ้ายังไม่หลุดก็ให้ใช้ช้อนหรือว่าใช้ไม้ปลายแหลมๆ ช่วยแงะออกมาก็ได้ค่ะ ก็จะทำจนแป้งหมดเลยนะคะ ที่เราผสมไว้ เราจะทอดจนแผ่นถั่วเหลืองนะคะ กรอบทั้งสองด้านเลย ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ พอขนมเย็นตัวลง เราก็สามารถพร้อมจัดเสิร์ฟหรือไม่ก็เก็บในภาชนะที่มีฝาปิดได้เลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ถั่วทอดที่แสนอร่อยแล้วค่ะ ถั่วแผ่นทอดที่แสนอร่อยค่ะ อีกเมนูหนึ่งที่อร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะพี่ๆ ที่ทำมาจากถั่วลิสง เมนูนั้นก็คือถั่วกรอบแก้วค่ะ ถั่วกรอบแก้วเนี่ยเวลาเราเคี้ยวไปเพลินๆนะคะ ก็จะได้กลิ่นของความหอมของงาด้วยค่ะ ซึ่งมีความหอมอร่อยมาก เมื่อทานแล้วเคี้ยวเพลิน หมดถุงหมดห่อเลยไม่รู้ตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะว่าถั่วกรอบแก้วมีส่วนผสมอะไรบ้าง ก็จะมีถั่วลิสงดิบประมาณ 3 ถ้วยครึ่งนะคะ น้ำตาลเราก็จะใช้น้ำตาลทราย 2 ถ้วยครึ่งค่ะ แล้วก็เราก็จะมีชุบผงโกโก้ด้วยนะคะ ก็จะใช้ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะพอค่ะ หรือว่าถ้าไม่มีผงโกโก้ เราจะใช้ผงโอวัลตินก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ผงกาแฟก็ได้ค่ะ แล้วเราก็มีน้ำเปล่าประมาณ 1 ถ้วยตวงครึ่งค่ะ แล้วก็ใช้เกลือป่นครึ่งช้อนชา แล้วก็มีงาดำเศษ 1 ส่วน 4 ของถ้วยตวงค่ะ เรามาเริ่มทำถั่วกรอบแก้วกันเลยค่ะพี่ๆ ก่อนอื่นก็ล้างถั่วลิสงในน้ำสะอาดนะคะ ใช้มือคนไปคนมาให้เมล็ดถั่วที่มีเสียออกไปด้วยนะคะ แล้วก็เอาใส่ตะแกรงพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปตั้งกระทะนะคะ โดยยังไม่ต้องเปิดไฟค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็ตามด้วยผงโกโก้ หรือว่าผงโอวัลติน ผงกาแฟก็ได้ค่ะ ตามที่เรามี หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไป คนให้เข้ากันอีกค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย คนให้ละลายเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ถั่วลิสงลงไปค่ะ แล้วก็โคเล โคเล โคเล ให้เข้ากันค่ะ เราก็จะใช้ไฟปานกลางนะคะ คนไปคนมาระยะหนึ่งอะค่ะ จนน้ำเชื่อมเดือดพล่านเลยค่ะ คนไม่ต้องบ่อยนะคะ หลังจากที่เราคนไปคนมาสักพักนะคะ พอน้ำเชื่อมเริ่มเหนียวก็เริ่มข้นแล้ว เปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลเข้ม ให้คนบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นนะคะ คนไปเรื่อยๆ พอน้ำเชื่อมเริ่มงวดแล้วก็เหนียวมากขึ้น ให้ปรับเป็นไฟอ่อนเลยนะคะพี่ๆ คนต่อไปเรื่อยๆ อีกประมาณ 2-3 นาทีค่ะ แล้วก็คอยสังเกตว่าน้ำเชื่อมแห้ง น้ำตาลตกทรายหรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็เปิดไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ จนถั่วทุกเมล็ดเริ่มเปียก แล้วก็มีน้ำตาลเยิ้มๆออกมา โรยงาขาวคั่วคนไปเรื่อยๆนะคะ จนงาเคลือบทั้งตัวถั่ว แล้วก็ปิดไฟค่ะ หลังจากนั้นเราก็เทถั่วกรอบแก้วลงในถาดที่รองด้วยกระดาษรองอบนะคะ รองด้วยแผ่นซิลิโคนหรือไม่ก็ถาดทาน้ำมัน หลังจากนั้นเราก็รีบใช้ไม้พายเกลี่ยให้ทั่วนะคะ เพราะว่าเขี่ยให้กระจายไม่งั้นเดี๋ยวถั่วจะแข็งตัวติดกันเป็นก้อนค่ะ เริ่มแรกถั่วก็จะยังไม่กรอบ แต่พอเย็นตัวลงก็จะกรอบขึ้นค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักจนแห้งสนิท แล้วก็เก็บใส่ขวดโหล แล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้อาหารว่างที่แสนอร่อยแล้วนะคะ พูดถึงว่าถั่วลิสงก็สามารถทำขนมหวานได้หลากหลายเมนูเลยนะคะพี่ๆ ตอนนี้หนูก็มีความรู้สึกว่าเริ่มจะอิ่มแล้วล่ะค่ะพี่ๆ มาทันหนูทานขนมหรือเปล่านะ สุดท้ายนี้หนูก็ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ บ๊ายบาย เอา mini heart ไปเลยนะคะพี่ๆ รักนะ จุ๊บๆ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายจ้า